ไม่ค่อยเท่าไหร่ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านริมเขื่อนสวนคุณดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตอนกลางวันน่าจะร้อนไปนิดนึง น่าจะสวยตอนช่วงเย็นๆ หรือว่าตอนเช้าอะไรอย่างนี้นะครับ ผมว่า ขึ้นผมขึ้นมาสำรวจจากบนสุดเลยนะครับ บนครับ ก็ไม่มีที่ไปแล้วครับ นี่ก็คือสุดแล้วครับ ทางขึ้นก็ชันนิดนึงครับ ก็จะมีอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มแคมปิ้งเหมือนกันครับ ชมวิวครับ อันนี้เป็นริมเขื่อนสวนคุณดานะครับ ริมเขื่อนสวนคุณดา หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ เอ่อตอนนี้อยู่ที่เขื่อนเขาจุกนะครับ เอ่อหลวงสุดานะครับ เป็นเป็น เป็นอ่างเก็บน้ำเขาจุกนะครับ ที่ระยองครับ ระหว่าง เส้นทางไปจันทบุรีนะครับ บรรยากาศตอนนี้ฝนตกครับ มา รับฝนพอดีเลยนะครับ โชคดีที่ ไม่ไม่ตกตอนกลางเต็นท์นะครับพอดีกลางเต็นท์เสร็จแล้วนำลงมาเลยนะครับถือว่ายังโชคดีอยู่นะครับตอนนี้เปียกหมดแล้วครับ ลองดูชมบรรยากาศรอบๆครับ สวยครับ ตกหนักมากครับช่วงนี้ ตกกระหน่ำอย่างเดียวครับทีนี้ ตอนนี้ก็ ฝนหยุดตกแล้วนะครับ กว่าจะหยุดก็ หนักเอากัน ก็จะมีเต็นท์เพื่อนร่วมทริปมานะครับ ครับ ก็ติดกลางติดน้ำเลยนะครับ ก็รอดู บรรยากาศ ช่วงเย็นๆอีกรอบหนึ่งเพราะ ตอนนี้ แสงอาทิตย์หายไปเพราะว่าเมฆนะครับเมฆหายเมฆเมฆเมฆกลบไปนะครับ ก็จะเป็นแบบครึ้มๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็สวยดีครับบรรยากาศ เขาจุกนะครับระยองนะครับ มาลองมาสำรวจดูว่าระยองมันมีที่แคมป์ไหมแล้วก็ สำรวจดูหลายที่ครับวันนี้ มีมีมีที่แคมป์หลายจุด พอสมควรนะครับ แต่บรรยากาศก็อาจจะแตกต่างไป จาก สระบุรีจาก นครนายกนิดนึงนะครับจาก มันก็จะ ไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นสไตล์แบบอ่างเก็บน้ำแล้วก็จะมีแบบ เขื่อนทิวทัศน์มีเรือมีอะไรพวกนี้ข้างหน้านะครับ ต้องมารอดูตอนเช้าว่าเป็นยังไงบ้างครับตอนเช้าอาจจะมีหมอกมีอะไรที่สวยงาม รอดูครับ เช่นเคยครับเมนูส้มตำนะครับ เป็นอาหารหลัก นะ ในการแคมปิ้งนะครับเมนูส้มตำแล้วก็ก็จะเดี๋ยวจะมี แกงวุ้นเส้น ใส่ปลากระป๋อง นะครับ อาหารคืนนี้ครับสองอย่าง นะครับประมาณนี้เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกรอบนึงครับ นี่ก็ขอสับมะละกอก่อนครับ
เดี๋ยวเราจะลองต้มหอยดูนะคะ กินกับส้มตำนะคะ ต้มหอยร้อนๆ ใส่ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน น้ำร้อนแล้วนะคะ ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาหอยลง
เอาเอาไปแกะข้างนอกเดี๋ยวน้ำมันหกไปนี่ เออ โอ้นี่ก็จะเป็นการลวกหอยครับหอยนานะครับ อันนี้ก็จะมีหอยนาด้วยนะมีหอยปลาด้วย <laughs> เอาฝาปิด ฝาอยู่ก่อน ก่อนนะครับ จะได้ กินกับส้มตำนะครับ ใส่ให้หมดเลย โอ้นี่เยอะ อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือเครือ แต่ต่างจังหวัดเขาเรียกว่ามะเขือเครือนะครับคล้ายๆมะเขือเทศ แต่อะไรก็มะเขือเทศนะครับ มะเขือเครือเป็นมะเขือนะครับ มะเขือข้างในก็จะเป็นเม็ดอย่างนี้ครับ แต่ใส่ส้มตำเนี่ยสุดยอดนะครับ ส่วนใหญ่เขา ก็จะไม่รู้กันนะแต่ว่าที่ต่างจังหวัดเขาจะใช้เนี่ย แทนมะเขือเทศได้เลยครับ มันจะมีรสเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหวานหวานหน่อย อร่อยกว่า อร่อยกว่ามะเขือเครือ อร่อยกว่ามะเขือเทศ เมนูส้มตำวันนี้นะครับ ส้มตำครับเนี่ย สุดยอด นี่ก็จะเป็นการคั่วไข่นะครับคืนนี้ว่าจะกินคั่วไข่ ไข่ที่เราเตรียมมาก็จะคั่วให้หมด การคั่วไข่ นะครับ แม่ไข่มันแตกก็เลย
เก้าอี้ก็มีนะคะ แต่ว่าไม่นั่งก็ไม่เข้าใจ เราต้องกินแบบลูกทุ่งกัน มันถึงจะได้ฟีล <laughs> พ่อครัวก็กำลังทำกับข้าว
เมนูคั่วไข่
นั่งเสื่อแบบบ้านๆนี่แหละค่ะ ไฟ ก็มีแต่ก็ ไม่เปิดนะ เราต้องจุดเทียน
นะครับก็ผมก็มาเดินสำรวจตอน ช่วงสองทุ่มไม่หน่อยครับ
วันลอยกระทง
เกือบสามทุ่ม
วันไม่ใช่นึกว่าวันลอย
อันนี้เป็นข้างล่างนะแต่ผม ผม ตั้งเต็นท์อยู่ข้างบนนะ อันนี้ติดอันนี้ติดเขื่อนติดน้ำเลยนะครับข้างล่าง สวยงาม อากาศก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะแตกต่างครับ เข้าป่านิดนึงนะครับ ตรงข้างหน้าก็จะเป็นเขื่อนนะครับ นี่ที่เขาก็นั่งทาน กินอะไรแบบชิวๆนะครับ อากาศหลังฝนตกนะครับ ประมาณนี้อากาศเย็นนะครับไม่หนาว แต่ก็เย็นๆนะครับ เริ่มมีลม ลมหนาวมาบ้างแล้วนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นอีกแคมป์เหมือนกันครับ สวยนะ ทีนี้เขาก็จะมีกฎระเบียบนิดนึงนะครับก็คืองดใช้เสียงนะครับ
เต็นท์นี้สวยมากเลย ดูดิ <laughs> สวยมาก สูงกี่เมตรเนี่ย
นี่ ไฟยังไงให้ติดอ่ะ ชู่มีไหม ชู่ใส่น้ำมันพืชชู่ใส่น้ำมันพืช เอาเอา บรรยากาศยามเช้านะครับ อากาศยามเช้าๆนะครับ นะฮะก็จะมีกลุ่มแคมปิ้ง กำลังทำกับข้าวกันอยู่ครับ สวยงามครับ โอเค ได้บรรยากาศ บรรยากาศยามเช้านะครับ แสงอาทิตย์ออกมาแล้วนะครับ ยามเช้า กิจกรรมตอนเช้าก็ สวยงามนะครับ
เที่ยว
นอนนอนสวนครับ